วิทยาลัยการอาชีพเบตงพัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชากำลังคนต่อยอดความรู้เพื่อรองรับตลาดแรงงานและธุรกิจส่วนตัวน้องวินหรือรอวินมโนทองอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งในนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการต่อยอดเพื่อยกระดับทักษะอาชีพ Up Skill Reskill New Skill สาขาตัวถังและสีรถยนต์ได้บอกว่าก่อนเข้าร่วมโครงการตนที่มีความรู้เกี่ยวกับทักษะการซ่อมและทำสีรถเพียงเล็กน้อยแบบครูพักลักจำรับจ้างทำงานอยู่ที่บ้านและอู่จนทราบข่าวว่าทางวิทยาลัยการอาชีพเบตงเปิดรับสมัครนักศึกษาตนจึงสมัครเข้าเรียนถึงปัจจุบันเป็นเวลาสองปีนำความรู้มาต่อยอดในการปะผุทำสีรถได้ทุกชนิดและได้เข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติจนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพหลังเลิกเรียนและในวันหยุดสร้างงานสร้างรายได้ต่อเดือนประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน บาท
ส่วนมากจะเป็นงานพ่นสีกับงานโป๊ครับผมจะได้จะได้เยอะมากเลยในวิทยาลัยการอาชีพ เพราะว่ามีอาจารย์หลายๆคนก็เขาก็มีประสบการณ์ในด้านนี้ มามากเลยก็เลยได้จากตรงนี้มาเยอะพอสมควร จากที่ได้มามาเป็นช่างสีครับผมก็ได้ ได้สร้างอาชีพสร้างให้กับ สร้างอาชีพให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่เราชอบครับผม ได้ทำในสิ่งที่เรารักอย่างน้อยผมก็อาจจะส่งให้ได้ไม่มากครับผมแต่ว่าก็ส่งให้ที่บ้านอยู่ตลอดครับผม เพราะว่าผมเลี้ยงเลี้ยงส่งตัวเองเรียนด้วยประมาณนี้อนาคตก็น่าจะเป็นครูมาสอนน้องๆอะไรพวกนี้ครับผมจะได้มาพัฒนาจุด จุดด้อยอะไรเพื่อให้น้องๆได้ไปแข่งทักษะรุ่นต่อไปอะไรประมาณนี้
ด้านนายประดับชัยพานิชรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเบตงบอกว่าโครงการนี้เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการผลิตและพัฒนากำลังคนให้เพียงพอต่อความต้องการของสถานประกอบการในการต่อยอดและเสริมทักษะในหลากหลายอาชีพเน้นเป้าหมายให้นักศึกษาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงทันทีหลังจบการฝึกอบรม
ที่ผ่านมาวิทยาลัยก็ได้เปิดหลักสูตรระยะสั้นไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชั่วโมง ในการที่จะเปิดสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นให้กับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษา และนักเรียนผู้สนใจและประชาชนผู้สนใจในเขตพื้นที่อำเภอเบตงและอำเภอทานโต เพื่อที่จะเพิ่มทักษะและสมรรถนะในการประกอบอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูงตอบโจทย์ความต้องการทางด้านกำลังคนทางด้านแรงงานระดับเทคนิคระดับฝีมือ ระดับเทคโนโลยีในการที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปครับ
สำหรับผู้สนใจสามารถสมัครเข้าเรียนได้ที่วิทยาลัยการอาชีพเบตงในวันและเวลาราชการหรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 จบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างแน่นอน